เหมือนถูกตัดสินอะ ถูกเปรียบเทียบอะเช่นแบบถูกตัดสินแบบทำไมแกไม่เก่งเหมือนบ้านนั้นน่ะ บ้านนั้นนั่นประธานนักเรียนนะนักกีฬานะแกทำได้แค่นี้เหรอ อย่างเงี้ยเหมือนด้อยค่าเขาอะค่ะ ประโยคที่สองเลยที่ไม่ควรจะพูดกับลูกเลยคือ การที่ตัดสิน ฉันรู้แล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องเป็นเด็กแบบเนี้ย ฉันไม่ต้องแกไม่ต้องพูดอะไรเลย ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องเป็นคนแบบเนี้ย แกจะต้องทำแบบนี้แน่นอน อันเนี้ยเด็กเขาก็ยังไม่ทันที่จะอ้าปากพูดเนาะเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นอิสระเขารู้สึกแบบกดดันอะไรเงี้ย ภาษาที่สามที่พ่อแม่จะพูดก็จะเป็นภาษาที่กดดัน การบ้านทำยังเลขวันก่อนอะทำไมถึงสอบตก คือจะเจอหน้ากันก็ยากละ เด็กก็จะไม่อยากคุยกับพ่อแม่ไง ก็จะซึมเศร้าก็เก็บตัวละกัน เพราะว่าเจอทีไรพ่อแม่ก็กดดันทุกทีไอ้คะแนนสอบครั้งที่แล้วอะแกบอกแกจะได้สี่แต่ตอนนี้แกได้แค่สามจุดแปดเก้าแกแกทำอย่างนี้ได้ยังไง แกไม่รักษาคำพูด แกไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่ออันที่สี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการแบบดูถูกลูกเนาะว่าแบบว่าอุ้ยน้ำหน้าอย่างแกทำไม่ได้หรอก แกคงไม่มีปัญญามาอยู่จุดๆนี้หรอก ถ้าไม่ได้ฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอันที่ห้าก็คือพูดภาษาที่ไม่ได้ support ลูกเลย แต่เป็นการสั่ง ฉันเป็นแม่แกนะ ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แกถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีฉันแกจะอยู่ยังไงเนี่ยนะคะแบบว่าไม่ได้ support ลูกอะแต่เป็นการสั่งแล้วก็มีอำนาจเหนือลูก ไม่ให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีอิสระ เหมือนไปกดดันเขาว่าค่ะ แน่นอนค่ะ เด็กบางคนอาจจะเป็นคนร่าเริงพูดเก่ง บางคนอาจจะเป็นเด็กที่แบบเก็บตัว จนกระทั่งเป็นโรคซึมเศร้าได้ อันนี้ค่ะ ห้าภาษาที่คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะ